สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำกล่องจ่ายกระแสไฟฟ้าทำขึ้นมาเอง นะครับ หน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมกันนะครับ อันดับแรกลุงตุ้ยก็จะขอ อธิบายอุปกรณ์ที่ลุงตุ้ยจะใช้ก่อนนะครับ ก็มี ชิ้นงานก็คือ ไม้อัดกระดาษอันนี้กว้าง20 เซนความยาว 30 เซนนะครับ ขนาดที่เราจะต้องใช้นะครับสักแผ่นหนึ่งกับเศษอันนี้นะครับ แล้วก็ใส่เบรกเกอร์เข้าไปเบรกเกอร์ตัวนี้ลุงตุ้ยก็ไม่ได้ใช้งานมันมีอยู่แล้วลุงตุ้ยก็จะเอามาใช้งานตรงนี้ ก็คือจะมีไฟจ่ายเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จ่ายไฟเข้ามาที่กล่องตรงนี้ ที่กล่องอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟสถานะไฟการโชว์ มีไฟติดเอาไว้ตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลุงตุ้ยก็จะ หุ้มด้วยกระดาษลายไม้โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยขั้นตอน เหล่านี้ว่ามันจะออกมาจะเป็นอย่างไร อันดับแรก เรามากะขนาดที่เราจะต้องใช้งานก่อนนะครับ อันนี้แผ่นนี้มันยาว 30 เซนใช่ไหมครับ เราจะแบ่งครึ่งเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ตัด เดี๋ยวเอาเลื่อยตัดนะครับ มีฝาปิดแบบนี้ แล้วก็เป็นกล่องความสูงประมาณ 4 เซนอย่างนี้นะครับลุงตุ้ย วัดก่อนนะครับ เพื่อนๆเมื่อเราตัดไม้แบบนี้ได้แล้ว <coughs> บากหยักๆพวกนี้นะ เพื่อที่จะใส่สายไฟเข้าไปแบบนี้นะ อันนี้กว้าง 4 เซนแล้วก็ยาว 5 เซน 2 ชิ้นนะครับ เป็นข้างๆนะครับ แล้วก็15 เซนกับ 13 เซนนี่ อีกแผ่นหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็แผ่นล่างอันนี้ ที่ต่อไปเราก็จะมาประกอบกันนะครับ เราจะตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ ด้วยกาวที่เราจะติดกาวเข้าไป อย่างนี้นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยติดกาวเลยนะ เห็นไหมเพื่อน มันก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะ นี่สายไฟจะเข้าไป จ้ำเอาสายไฟข้างในนะครับ อันนี้คือช่องทางของเขานะครับ ลุงตุ้ยเจาะเผื่อไว้สักสองเส้น3เส้นได้ อันนี้นะครับ ข้างบนนี้ ก็วางเบรกเกอร์แบบนี้นะครับ และตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็จะวางเป็นไฟโชว์แบบนี้นะครับ เป็นสถานะไฟโชว์ที่มีโชว์ให้เห็นไฟอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวมันจะมีระบบการต่อนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะแนะนำนิดหนึ่งเพื่อนการที่เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้เพื่อนต้องซื้อมาให้ดีนะ เพราะมันจะมีแบบสำหรับ 12 โวลต์สำหรับใช้กับรถยนต์ ใช้แบตเตอรี่นะ กับอีกแบบใช้ไฟบ้านก็คือ 220นี่นะครับ มันจะบอกอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆฝั่งตรงข้ามกับเลข 1 ขามันจะยาวแล้วมันจะห่างกว่ากันนะครับ นี่คือของเลข 1 ส่วนเลข 0 ตรงนี้คือเปิดปิดนี่นะ อันนี้ตัวปิดขามันจะสั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกนิดหนึ่งนะว่าการต่อแบบนี้ ตัวนี้มันใช้กับไฟบ้าน 220 ได้ถึง 250 แล้วการต่อเนี่ยเดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกให้ก่อนนะครับ สมมุติว่าไฟมันจะเป็น2สายแบบนี้นะครับ คือสีแดงเป็นสายลาย สีดำเป็นสายเอ็นละกันนะครับลุงตุ้ยจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆก่อนนะ ถ้าเราต่อเข้าตรงเลข 0 ถ้าเอาไฟเข้า ความหมายคือนี่ถ้าเราเอาไฟเข้าแบบนี้ ความหมายคือจะกลับข้างก็ได้ ข้างนี้ก็ได้หรือข้างนี้ก็ได้ มันเข้าได้ทั้งสองข้างนะครับ แต่ถ้าเอา ไฟสายไฟเนี่ยมาเข้าที่เลข 0 ตรงนี้นะ นี่ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดปิดตัวนี้ แล้วไฟมันจะโชว์ขึ้นมานะครับ นี่ถ้าเกิดเราเอาเข้าตรงเลข 0 นะ ความหมาย แต่กลับกันเพื่อนดูให้ดีนะ เมื่อกี้เราลุงตุ้ยอธิบายตรงนี้แล้วใช่ไหม ต่อไปลุงตุ้ยกลับกัน นี่ ลุงตุ้ยเอา เลข 1ใช่ไหมเมื่อกี้มันเลข 0นะ เอาเลข 1 กลับมาทางนี้ ถ้าเราเอาสายไฟไปเข้า ข้างไหนก็ได้ สีแดง สีดำสลับข้างกันก็ได้นะครับ แบบนี้ได้ทั้งสองด้านเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าเราต่อตรงนี้เข้าไป แล้วไฟมันจะติดโชว์ตลอด <laughs> ไฟมันจะโชว์ไม่ต้องเปิดปิดนะ ไฟมันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้แดงอยู่ตลอดเวลา แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าไฟตัวเนี้ยมัน หลอดไฟอันเนี้ยมันทนมันใช้ได้หลายปีอยู่นะ 3-4 ปี แล้วมันไม่กินไฟด้วยที่สำคัญ จุดประสงค์ก็คือ มันทำให้เรารู้สถานะของไฟฟ้าที่เราดู นี่คือ ความต้องการที่ลุงตุ้ยอยากจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ ลุงตุ้ยไม่ต้องการให้แบบต้องมาเปิดมาปิดแบบนี้นะ ก็คือต้องทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนอยากจะทำเปิดปิด เพื่อนก็ต้องมาใส่ที่เลข 0 ถูกไหมครับ นี่ข้างนี้เป็นของเลข 0 เห็นไหม เพื่อนก็ต้องมาต่อตรงนี้ ถ้ามาต่อตรงนี้ เพื่อนก็ต้องมาเปิดมาปิดตรงนี้ถึงจะรู้ โอเค หลังจากนั้น ลุงตุ้ยก็ไปหาอุปกรณ์ลุงตุ้ยก็ได้ตัวนี้มา ลุงตุ้ยมา เซิร์ฟดูแล้ว ลองใส่เข้าไปอ่ะเพื่อนรู้ไหมว่า มันพอดีเลยเนี่ยมันลงล็อกพอดีเลยเนี่ยเพื่อนดูดิ <laughs> ลุงตุ้ยก็เลยอยากจะใช้ตัวนี้มาช่วยตั้งเอาไว้แบบนี้ แล้วไฟมันก็จะโชว์อยู่ตลอดเวลาโอเคไหมเพื่อน นะอันนี้คือสิ่งที่ลุงตุ้ยนำเสนอแล้วลุงตุ้ยก็เลยเจาะรูตรงนี้2รูเพื่อที่จะ ใส่สายไฟเข้าไปแล้วไปจ้ำเอาที่ สี่ขาที่ลุงตุ้ยแนะนำเมื่อกี้นะโอเค รู้กันแล้วนะและตรงปลายนี้เราก็จะไปจ้ำที่เบรกเกอร์ที่เราต้องการนะครับต่อไปเมื่อเรารู้ว่าตรงนี้ แข็งแรงแล้วนี่แข็งแรงนะเพื่อนๆดูถ้ามันยังไม่แข็งแรงเพื่อนลุงตุ้ยก็ ขอให้เอากาวตัวนี้ช่วย เนี่ยกาว น้ำแบบนี้นะ นี่ตัวนี้ช่วยมันจะได้ยิ่งแข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับ นี่แบบนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้นะโอเคเราก็ประกอบอีกข้างหนึ่ง เพื่อนๆ เดี๋ยวลุงตุ้ยก็จะแกะตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะนี่เอานี้ห่อออก แล้วเอาสายไฟตัวนี้เข้าไป นี่เพื่อนลุงตุ้ยพันเอาไว้ก็เพื่อให้มันเวลาเราอยากจะใช้งานหรือขยายงานออกไปมันก็จะเอาออกมาได้อีกนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆเพื่อที่เราจะ ไปจ้ำที่สวิตช์ไฟนะครับนี่ขึ้นมา แล้วเราก็ เมื่อกี้แล้วลุงตุ้ยบอกว่าลุงตุ้ยจะใช้ขาห่างใช่ไหมเพื่อไฟมันจะโชว์อยู่ตลอดเวลาไม่ต้องเปิดปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอะไรมาหุ้มสองตัวนี้ไว้ ก็ดีนะครับป้องกันเอาไว้ นะครับนี่ลุงตุ้ยก็จะปิด สองอันนี้ไว้ด้วยท่อหดนะครับ นี่เพื่อนเอาใส่ท่อหดเข้าไปสองข้างแบบนี้นะ เราก็ปิดเข้าไปเห็นไหมครับ เพื่อความสวยงามเราก็ตัดให้มันเท่ากัน <laughs> นี่เพื่อนแล้วเราก็เอาไฟหล่น เห็นไหมเพื่อน เราก็สำเร็จละ ตรงนี้ก็ปลอดภัยละ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้คู่นี้นะ เราจะให้ไฟมันโชว์ตลอดเพราะฉะนั้นเราใช้สองขานี้ เมื่อกี้ลุงตุ้ยบอกแล้วว่า ใส่ได้สลับขาไหนก็ได้ได้ทั้งคู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สาย N สาย L ใส่ได้ทั้งคู่แต่ อย่าให้มันชนกันนะเพื่อนๆ เราต้องเก็บสายให้ดี ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็ต้องบัดกรีเลยนะ เพื่อความปลอดภัยเพื่อนบัดกรีถ้าเพื่อนไม่บัดกรี ถ้าคนบัดกรีไม่เป็นเพื่อนก็ต้องทำให้มันแน่นน่ะ ทำให้มันแข็งแรงอย่าให้มันหลุดออกมาได้ เพราะว่าถ้ามันหลุดมาชนกันไฟมันก็จะช็อตนะครับคราวนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะบัดกรีตัวนี้ นะครับเข้าไปแบบนี้ นี่เพื่อนเห็นไหมเพื่อนเราก็บัดกรีตัวนี้เข้าไปอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อน พอมันติดแล้วอย่างเงี้ยนะ เพื่อนก็เช็คดูให้ดีอย่าให้ตะกั่วมันไหลไปชนกันนะ เนี่ย อันนี้พอได้อยู่ นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ใส่ท่อหดเข้าไปเพื่อนก็ล่นท่อหดเข้าไป นี่แล้วเพื่อนก็ผ่าล่นนะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน นี่เพื่อนเห็นไหม แล้วมันก็จะลงไปล็อกตัวนี้ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเพื่อนเราก็พันตรงนี้ ก็พันเข้าไป เพื่อน มันก็จะมาประมาณอย่างนี้ นี่นะ แล้วเราก็จะปักมันลงไปแบบนี้ ถ้ามันเยอะไปเพื่อนก็ออกได้นะแต่ว่าลุงตุ้ยอยากจะเก็บไว้เยอะๆแบบนี้ เผื่อมันต้องใช้งานอย่างอื่น นี่เราก็พันให้มันแน่นอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าเพื่อนจะให้ดีก็บัดกรีด้วยก็ดีเหมือนกันเนาะ มันจะได้แน่นแต่ว่า ถ้าไม่ทำไม่ถนัดเพื่อนก็ทำแบบนี้ไปแล้วกัน นะครับ มันไม่ผิดหรอกแต่ว่าเราก็ต้องดูให้มันรอบคอบมาเพื่อน นะครับเราทำไฟใช้บ้านเราเราก็ต้อง ทำให้ดีอย่าให้ประมาทนะครับ นี่เพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะ เอาแค่แบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องบัดกรีก็ได้นะเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่เข้าไป เพื่อนเห็นปุ่มนี้ไหม ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มตัดนะครับเวลามันช็อตมันอะไรมันจะเด้งตัวนี้นะครับให้เอาไว้ข้างล่างเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ขันให้แน่นนะครับนี่ใส่เข้าไป นี่นะ เห็นไหมเพื่อนดู นี่อันนี้ เพื่อนก็ใส่ขันเข้าไป ตัวนี้มันจะแน่นมากเลย นี่เพื่อน นะ นี่ แล้วเราก็จะวางลงไปแบบนี้ก่อนที่เราจะวางตัวเนี้ยแล้วเราก็ใส่สายเข้าไป สายสองข้างที่ลุงตุ้ยทำเอาไว้ก็คือแบบนี้นะเนี่ยมันเป็นสายไฟที่เส้นใหญ่หน่อย เพื่อเวลาเราจะมาจ้ำไฟมันก็จะได้จ้ำแบบง่ายๆไฟ มันก็จะให้กำลังไฟที่ดีเพราะมันต้องใช้เส้นใหญ่ๆแบบนี้นะเพื่อนๆเราก็เอาใส่เข้าไป นี่นะเห็นไหม เราก็เอาไขควงขันให้แน่นเอาเดี๋ยวก่อนเพื่อลืมเราต้องลอดจากตัวนี้เข้าไป ขอโทษลุงตุ้ยลืม นี่เพื่อน แล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่นะเอาให้สุดเลย ดันให้สุดเลยแล้วเราก็ขันให้แน่น แบบนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็ใส่เข้าไปเหมือนกับเส้นเมื่อกี้เนี่ย นะครับใส่เข้าไปให้มันเป็นสองเส้น คราวนี้ตรงนี้สำคัญละเพื่อน ตรงนี้มันจะต้องแบ่งแล้วว่าเป็นสาย L กับสาย N ต้องแบ่งแล้วนะครับเพราะมันอยู่ช่วงของการจ่ายไฟแล้วนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนต้องจำสีให้ได้แล้ว ถ้ามาอยู่ด้านหลังของเบรกเกอร์ตัวนี้นะ นี่เพื่อนเราก็ขันให้แน่น แล้วเราก็ ดัดไปตรงนี้มัน จะเป็นพื้นที่ที่ว่างนะเพื่อนๆ ตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาไฟมันจ่ายเข้ามาที่ตรงนี้จะผ่านเบรกเกอร์แล้วมาอยู่ที่ตรงนี้มารอการจ่ายเพื่อนก็จะต้องกำหนดเอาว่าจะให้ฝั่งไหนเป็น L ฝั่งไหนเป็น N แล้วเวลาเราจะจ้ำไฟ เข้ามาเราก็ใส่เข้าไปตรงก้นตรงนี้นะ ใส่เข้าไปแบบนี้ นี่เราก็ใส่เข้ามาแบบนี้ แล้วก็ไปจ้ำไฟ เอาแดงเป็นสมมุติกำหนดเอาแดงเป็น L ก็มาพันตรงนี้ เอาดำเป็น N ก็มาพันตรงนี้ แล้วปลายสายของคู่นี้ก็จะเป็นไฟที่จ่ายไปทั่วไปในบ้าน ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ โอเคตรงนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องติดตรงนี้ให้แน่นก่อนด้วยกาวแล้วเดี๋ยวเราก็ เก็บตรงนี้ ตรงนี้ลุงตุ้ยก็จะพับมาเข้าหาตรงนี้ ข้างๆอย่างนี้ แล้วเราก็ปักตัวนี้เข้าไป แบบนี้เดี๋ยวมันจะออกมาแบบนี้นะเพื่อนๆ ประมาณนี้ นี่ คราวนี้เรามาดูตรงนี้กัน เพื่อนๆ เมื่อเราทำตรงนี้ได้เราก็ปิด ตัวนี้ไปก่อนอย่างนี้นะครับอันหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย เรามาดูตำแหน่งที่เราจะวาง อันนี้กัน ลุงตุ้ยตีเส้นตรงนี้ไว้แล้ว นี่เอากาวลงไปแบบนี้นะ ตัวนี้เราก็ถ้ามันไม่พอนะเพื่อนๆเราก็ยืด มันออกมาได้นะตัวนี้ แล้วก็รอให้มันเย็น นี่ ลุงตุ้ยต่อให้มันเป็นไฟโชว์นะมันไม่ต้องเปิดปิดตัวนี้นะเพื่อลุงเราจะได้รู้ว่ามันมีไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเทสดูนะครับ ต่อมาเพื่อนๆลุงตุ้ยก็ประกอบเสร็จแล้ว หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นะเพื่อนๆ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ ความหมายคือ ไฟที่ สายไฟที่ลุงตุ้ยจะไปจ้ำมาจากสายเมนเนี่ยคือเส้นปลายเส้นนี้นะสมมุติเราไปจ้ำที่สายเมนมาปุ๊บไฟมันก็จะวิ่งมาที่เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรายกเบรกเกอร์ขึ้น ไฟมันก็จะจ่ายมาที่2ตำแหน่งนี้ ก็คือสาย L กับสาย N นะครับคือสายลายกับสายดินนะครับนั่นคือเราจะใช้ไฟจะพ่วงจากไหนมา เราก็เอาสายไฟมาใส่เข้าไปทางนี้แล้วก็ไปจ้ำเอาได้เลยนะครับ อยู่ในตำแหน่งนี้ มันเป็นกล่อง เก็บเป็นแหล่งที่จ่ายไฟออกไปนะครับ ส่วน ตัวนี้ มันจะเป็นไฟโชว์สถานะว่าเบรกเกอร์นี้มีไฟอยู่ก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ลุงตุ้ยดัดแปลงมาอย่างที่บอก นะครับดัดแปลงมาเพื่อที่จะให้เห็นว่ามีไฟโชว์อยู่ นะครับไฟนี้จะไม่ดับนอกแต่ไฟ ที่การไฟฟ้าจ่ายมามันจะดับมันถึงจะดับนะครับ มันจะดับด้วยนะครับไม่มีการเปิดปิดนะครับเพราะลุงตุ้ยบอก อธิบายไปในคลิปแล้วว่าลุงตุ้ยจะต่อให้มันโชว์อยู่ตลอดเวลาเมื่อมีไฟจ่ายอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เราก็มา test กันเลยนะครับอันนี้สายเทานี้คือ สาย L นะครับสายลายนะครับสายดำเป็นสายดินนะครับสาย N เมื่อเรารู้ว่า เราไปจ้ำสมมติอันนี้ลุงตุ้ยให้มันเป็นสายเมนนะครับปลั๊กตัวนี้เป็นสายเมน นะครับมาจากสายเมนสมมุติเราไปจ้ำเข้าไปแบบนี้นะครับ เมื่อเราจ้ำเข้าไปต่อที่สายเมนแล้วไฟก็จะวิ่งเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ไฟมันจะวิ่งเข้ามาที่ตัวนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยปิดก่อนคราวนี้พอจ้ำที่สายเมนเสร็จไฟวิ่งเข้ามาตามสายนี่จ่ายมาที่เบรกเกอร์ตัวนี้ หมายถึงเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ stop จะ stop ไฟไว้ไม่ให้จ่ายลงมาที่2ตัวนี้เพื่อเรายกเมื่อเรายังไม่เอาตัวนี้ขึ้น แต่เมื่อเรายกตัวนี้ขึ้นปุ๊บ ไฟมันก็จะจ่ายเข้ามาที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการจะจ้ำไฟหรือจะต่อปลั๊กหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็มาจ้ำเข้าที่นี่ได้เลยใส่เข้าไปที่ตำแหน่งข้างล่างนี้เห็นนะครับลุงตุ้ยเจาะเอาไว้ตรงนี้นะก็ใส่สายเข้าไปแบบนี้ นี่นะใส่สายเข้าไปแบบนี้ แล้วเพื่อนก็ไปจ้ำอันนี้ลุงตุ้ยยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับยังไม่อันตรายนะแต่ลุงตุ้ยรู้อยู่ นี่สมมุติเราจะต่อสายจะทำหลอดไฟหรือจะทำปลั๊กพ่วงหรืออะไรเพื่อนไม่ต้องไปที่คัตเอาท์เลยเพื่อนมาทำที่ตัวนี้ ได้เลยนะครับก็คือเอาสาย มาจำแบบนี้ได้เลยมันก็จะจ่ายไฟเข้าไป ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน ถ้าเราไม่ใช้แต่ตัวนี้ ถ้าเราไม่ใช้เราเอาลงก็ได้แต่ถ้าเรายกขึ้นไปไฟมันก็จะรอจ่ายอยู่ที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ปลั๊กนะครับเป็นแหล่งเป็นกล่องเก็บไฟ เป็นสายเมนละกันลุงตุ้ยพูดย่อๆว่าเราแยกจากสายเมนมาไว้ตรงนี้ เพื่อที่เราจะต่อไฟให้มาจำที่ตรงนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะและตัวนี้ที่ลุงตุ้ยบอกทีแรก ถ้ามันจะเป็นไฟโชว์ให้เราเห็นสถานะว่ามันมีไฟอยู่ เมื่อลุงตุ้ยก็จำเข้าไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ สมมุติว่าเราไปจำที่สายเมนมาแล้วคือคู่นี้เราเปิดไฟเลยนะครับอันนี้ปิดไว้ก่อนก็ได้เพื่อนเห็นไหมตรงนี้ยังไม่มีไฟนะเพราะว่าลุงตุ้ยยังไม่ได้เปิดตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะลุงตุ้ยปิดไฟตัวนี้ก่อน ตรงนี้ได้ไหม ได้เพื่อนๆดูนะนี่เพื่อน เมื่อเราจ้ำไฟเสร็จที่ บนหลังคาฝ้าหรือสายเมนที่แหล่งจ่ายไฟตัวใหญ่เลยนะ ลงมาเพื่อที่จะ ทำเป็นกล่องจ่ายไฟ ย่อย ในตำแหน่งที่เราทำงานแล้วเพื่อจะจ้ำไฟพวกนี้อย่างที่อธิบายไปแล้วเมื่อเราต่อสายเมนปุ๊บ เบรกเกอร์ตัวนี้ลุงตุ้ยยังไม่ได้ยกนะเพื่อนๆแต่ ไฟมันจะโชว์สถานะอยู่อย่างนี้เห็นไหมเพื่อน ไฟมันจะโชว์คราวนี้เราจะรู้แล้วตรงนี้มีไฟอยู่ เมื่อเรายังไม่เปิด ยังไม่ยกคัทเอาท์ตัวนี้ขึ้น ไฟตรงนี้ก็จะยังไม่มีเพื่อนเห็นไหมตรงนี้ยังไม่มีไฟเห็นไหมครับ ตรงไขควงลุงตุ้ยไม่มีไฟเลยนะเห็นไหม นี่ไม่มีไฟเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้ยกคัทเอาท์ตัวนี้ขึ้นแต่สถานะไฟตัวนี้ที่ลุงตุ้ยประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้รู้ว่ามีไฟจ่ายอยู่นะครับมีไฟโชว์อยู่นี่แบบนี้นะ เรามาดูกันต่อไป ไฟตัวนี้มันไม่กินไฟนะครับหลอดไฟเนี้ยมันจะไม่กินไฟมากเลยนิดเดียว ใช้แต่ก็ใช้ได้นานมากไป 3-4 ปีได้สบายๆเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะเมื่อเราต่อตรงนี้เป็นแล้วนี่เห็นไหมเพื่อน มันจะไม่เกี่ยวกับการยกคัทเอาท์เลยเป็นการโชว์ไฟที่มาจากสายเมนนะครับนี่ไฟตัวนี้นะโชว์เอาไว้ เดี๋ยวลุงตุ้ยขอเปิดไฟก่อนนะครับ เพื่อนขอโทษนะ ตรงนี้ นี่เพื่อนเห็นไหมครับ เมื่อเรายกตอนนี้ยังไม่มีไฟนะครับ ที่บอกเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเรายกคัทเอาท์ขึ้นเพื่อนดูนะ เรายกคัทเอาท์ขึ้นปุ๊บ เพื่อนมันจะต้องมีไฟไหมเอาความคิดของเพื่อน เพื่อนดูนะเมื่อเราเอาคัทเอาท์ขึ้นเพื่อนต้องระวังนะทำไฟต้องระวังแต่ลุงตุ้ยไม่ประมาทนี่นะ เมื่อเอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้ว สีขาวก็คือเส้นสายลายต้องมีไฟนะครับเพื่อนลองดูนะ เพื่อนลองดูนะ นี่ มองเห็นไหมเพื่อนมองเห็นไหมนี่เห็นไหมเพื่อนไฟโชว์แล้วนี่เห็นนะครับตรงนิ้วลุงตุ้ยนี่นะนี่ไฟโชว์เห็นไหมครับนี่อันนี้ต้องไม่มีนะครับเห็นไหมครับ เพราะมันเป็นสายนิวตันสายดินนะครับนี่คือสายลายมีไฟเห็นไหมเพื่อน โอเคอันนี้คือสำเร็จแล้ว นะครับเมื่อเราจะใช้ไฟอย่างที่บอกก็มาจ้ำเอาที่นี่ได้เลย นะครับตอนนี้ที่เรายังไม่ใช้เราก็ต้องเอาผ้าเทปมาพันเอาไว้นะครับ หาผ้าเทปมาพันเอาไว้ ทั้งสองเส้นนี้เลยนี่สายมันจะแข็งมันไม่ไปชนกันง่ายหรอกครับสายมันแข็งตรงนี้ต้องทำให้แข็งแรงนะเพื่อนๆให้มันอยู่ห่างๆกันพอประมาณอย่างนี้ เพื่อนเห็นไหมครับอย่างนี้เราก็มี กล่องจ่ายไฟ ง่ายๆตามสไตล์ของเราแล้วเพื่อนเห็นไหมไฟมันก็จะโชว์อยู่เงี้ย มันไม่เกี่ยวกันเลยกับปลั๊กไฟอะไรเนี่ยมันจะโชว์อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันแสดงสถานะให้เห็นว่า ไฟมันมีมาอยู่นะครับ เมื่อเรารู้แล้ว เพื่อความปลอดภัยเราก็เอาเบรกเกอร์ลง เอาการเนี่ยเบรกเกอร์ลงเรากดที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้ก็ได้เห็นไหมเพื่อนตัวนี้มันก็ตัดได้เห็นไหมไฟมันก็จะไม่โชว์ละเห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ตัวตัดนะครับเขาเรียกเบรกเกอร์นะครับ ลุงตุ้ยขอเปิดไฟก่อนนะ โอเค นี่เห็นไหมครับเพื่อน นี่คือสิ่งที่เราทำขึ้นมาแล้วเราก็เอาฝาปิด สมมุติว่าถ้าเราต่อไฟอะไรต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยเราพันให้ดีนะแล้วเราก็ปิดฝาด้วย ไอ้ตัวเนี้ยที่ลุงตุ้ยทำเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะยึดฝาให้ไว้เพื่อมีการถอด เก็บถอดได้นะครับเปิดออกได้เวลาเราจะเปลี่ยนสายหรือจะถอดสายอะไรเราก็ ขันน็อตเข้าไปแบบนี้นะครับง่ายๆเลย นี่เพื่อนๆเราก็ไม่ต้องขันให้แน่นก็ได้เอาแค่ให้มันเกาะเราไม่ต้อง ให้มันลึกมากก็ได้แค่นี้ก็เป็นอันสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้กับตรงนี้2อันแล้วเราไปติดกับผนังนะครับ เอาไปติดตามตำแหน่งใกล้ๆที่เราจะ คิดว่าต้องจ้ำง่ายๆเวลาจะต่อสายหรืออะไรก็ไม่ต้องเดินไปขึ้นบันได <laughs> ขึ้นปีนหลังคาเนาะเพื่อนก็ไปยืนจ้ำเอาก็ไขน็อต2ตัวนี้ออกแล้วก็เปิดฝาแล้วก็จ้ำอย่างที่ลุงตุ้ยทำให้ดูนะครับอันนั้นก็คือสำเร็จรูปถ้าเพื่อนไม่ใช้เพื่อนก็ยกคัทเอาท์ตัวนี้ลง แต่ไฟมันก็จะโชว์อยู่นะครับ เพราะว่าเราต่อสายมาจากสายเมนเลย สถานะมันจะแจ้งให้รู้ว่าไฟที่วิ่งมาจากหม้อแปลงข้างนอกอ่ะมันยังมีไฟจ่ายเข้ามาที่ตัวนี้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ยกคัทเอาท์ลงหรือขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเคคลิปนี้ ก็ เป็นคลิปที่แบบ ง่ายๆนะลุงตุ้ยชอบทำเกี่ยวกับพวกปลั๊กไฟเนี่ยอยากคิดค้นออกมา ให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันมีวิธีการอีกหลากหลายมากมายนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็ขอบคุณที่ ติดตามรับชมคลิปลุงตุ้ยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ลุงตุ้ยด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆวัน ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีความรักในครอบครัวอบอุ่นนะครับมีแบ่งปันซึ่งกันและกันเป็นผู้ที่ให้ด้วยใจชื่นชมยินดีนะครับ คลิปนี้ลุงตุ้ยขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนมีสันติสุขที่เกินความเข้าใจอยู่ในครัวเรือนของเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ